พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึงเมื่อครารับสิ้นล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รัก การติดตามความเชื่ออย่างมั่นคงต่อเนื่องเป็นหัวใจของผู้มีความเชื่อ คริสตชนจึงต้องติดตามแบบอย่างของพระเยซูเจ้าอย่างแข็งขัน เพราะสิ่งนี้จะช่วยให้เราได้อยู่ในหนทางแห่งพระหรรษทานของพระองค์ ซึ่งจะทำให้เราภาคเพียรได้ในเวลาที่เผชิญกับความยากลำบาก คริสตชนจึงต้องนบนอบเชื่อฟังทำตามแนวทางของพระเยซูเจ้า โดยต้องมุ่งมั่นอย่างแข็งขันไปสู่เส้นชัย เพื่อจะได้รับมงกุฎแห่งพระสิริรุ่งโรจน์ การไม่อยู่ในพระเยซูเจ้าจะนำเราไปสู่ความทุกข์ตลอดกาล เพราะบาปจะรุมเร้าเข้ามา เนื่องจากธรรมชาติของเรามีความโน้มเอียงในทางบาป เราจึงมักจะทำตามนิสัย อายุ และสภาวะแวดล้อม สิ่งที่กล่าวสอนตามพระวาจาวันนี้จึงเป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะบาปนั้นเป็นอุปสรรคในการที่จะดำเนินชีวิตไปตามหนทางที่จะมุ่งสู่ชีวิตนิรันดร เมื่อมีความเหนื่อยยากหมดแรงภายในใจ ให้เรามองที่ความทุกข์ทรมานที่พระเยซูเจ้าทรงรับ เพื่อจะช่วยให้มนุษย์ได้รอดพ้นจากความทุกข์นิรันดร์ ทันทีที่มองไปยังพระเยซูเจ้า เราจะมีกำลังใจจากความรักอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ ที่จะช่วยให้พ้นจากความปรารถนาเพียงฝ่ายร่างกาย และจะนำเราให้มีแรงจูงใจในการบรรลุเป้าหมายในพระเยซูเจ้าโดยไม่ท้อถอย วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอให้เราได้ดำเนินชีวิตติดตามพระเยซูเจ้าอย่างเต็มเปี่ยมด้วยความเชื่อ ความหวัง และความรัก เพื่อเราจะได้พบความสุขนิรันดร
โปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึง เมื่อครารับสิ่งนั้น นั้นชีวาหันมาพึ่งบารมี ข้าแต่พระ เจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเถิด